สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง สอง เด็กไทยนะครับสองสาวไทยสุดสวยสุดปังที่ตอนนี้สร้างเรื่องให้กับเมนูเครื่องดื่มกันแล้ว นั่นก็คือพี่ลิซ่าแล้วก็น้องแพรพาริตานั่นเองนะครับทั้งสองคนเนี่ยยังสนิทกันด้วยสนิทยันคุณแม่แล้วก็ครอบครัวกันเลยทีเดียว ล่าสุดนี้นะครับทำเมนูเครื่องดื่มเป็นไวรัลของลิซ่าเนี่ยจะไวรัลหนักหน่อยเพราะว่าไปทั่วโลกเลยนะครับถึงแม้เอเรวอนจะไม่มีที่ประเทศไทยแต่เมนูชาไทยลิซ่าก็ทำไวรัลจนคนเนี่ยแห่ซื้อตามกินกันเพียบเลยนะครับทำให้ร้านที่ขายแบบเครื่องดื่มน้ำปั่นหรือว่าคาเฟงคาเฟ่เนี่ยขายเมนูชาไทยดีมากเวอร์ตั้งแต่เปิดตัวชาไทยเอเรวอนจนถึงในตอนนี้นะครับลินดี้ที่ไทยเนี่ยก็ยังตามหาชาไทยกันอยู่เลยส่วนฝั่งอินเตอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับโดยเฉพาะลินลี่ที่มีเอเรวอนเป็นของตัวเองเนี่ยพุ่งตัวไปที่ร้านแล้วก็สั่งเมนูชาไทยลิซ่ากันแบบช่ำๆออกมารีวิวกันเพียบแล้วก็เกิดเป็นปรากฏการณ์แฟนอินเตอร์คลั่งชาไทยกันไปเลยในส่วนของพาริตานั้นนะครับเป็นเมนูชาเขียวมัทฉะแต่ว่าไม่ได้เป็นเอเรวอนนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ไทยน้องไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นหลังจากที่ทำงานเสร็จฉลองปีใหม่ที่โน่นกับครอบครัวก็มีรูปที่พาริตาเนี่ยลงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไปคาเฟ่นี้มาเดอะมัทฉะโตเกียวน้องแพรเนี่ยก็ลงรูปแก้วนะครับแก้วมัทฉะพร้อมกับมีข้อความน่าจะเป็นทีมงานของคาเฟ่หรือว่าบาริสต้าเขียนให้กับพาริตาบอกว่า I love you พาริตาเปิดตัวเจอร้านที่มีเจ้าของร้านหรือว่ามีทีมงานเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องแพรอยู่ความน่ารักนี้และความน่าอีทของชาเขียวมัทฉะนี้แหละทำเอาแฟนๆทั้งคนญี่ปุ่นนะครับรวมไปถึงแฟนคลับไทยของพาริตาที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงนี้เนี่ยเขาตามไปเช็คอินไปลองเมนูมัทฉะเหมือนพาริตากันเพียบเลยสร้างไวรัลชาไทยกับไวรัลชาเขียวนะครับโดยพี่ลิซ่าแล้วก็น้องแพรเด็กไทยของเราเนี่ยสร้างเรื่องมากๆหยิบจับอะไรก็ปังเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับไหนใครอยากลองเมนูไหนกันบ้างคอมเมนต์มากันหน่อยสิจะเป็นชาไทยเอเรวอนหรือว่ามัทฉะนะครับของเดอะมัทฉะโตเกียวพี่แพรหรือว่าพี่ลิซ่าคู่พี่สาวน้องสาวเขาสร้างเรื่องสร้างความปังให้กับสิ่งของที่หยิบจับมากๆเลยนะครับในตอนนี้เอ็นดูไม่ไหวคนพี่ชาไทยคนน้องชาเขียวสำหรับในคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง